สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YellowNba กันแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง Scottie Pippen Jr. ครับ หรือลูกของ Scottie Pippen นั่นเองครับ ไม่ค่อยมีคนพูดถึงผู้เล่นคนนี้ ผมจึงจะมาพูดถึงเขาและวิเคราะห์ว่าเขาเก่งขนาดไหน ขอชี้แจงก่อนนะครับ วิดีโอนี้เป็นคำขอของท่านผู้ชมเองนะครับ ก็คือถ้าใครอยากให้ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับอะไรแนวไหน ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับ แล้วผมจะมาดูว่าเนื้อหาพอไหมน่าสนใจไหมนู่นนี่นั่น แล้วก็ถ้าดีเนี่ยผมก็จะทำให้เพื่อนๆฟังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิดีโอกันเลยครับ Scottie Pippen Jr. เกิดในวันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2543 ครับ ปัจจุบันอายุ 21 ปี กำลังเล่นบาสในมหาลัย Vanderbilt ครับ หลังจากเพิ่งข้ามดราฟต์ปี 2021 ไปครับ เนื่องจากเขาต้องการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในมหาลัยปีที่ 2 ก่อนครับ จะได้พอเข้า NBA เขามีความพร้อมในการเล่นทันทีครับ ผมขอพูดถึงพ่อของเขา Scottie Pippen สัก 30 วินาทีนะครับ พ่อของเขา Scottie Pippen ถูกดราฟต์ในปี 1987 เล่นคู่หู Michael Jordan มาจนถึงปี 1998 ครับ ติด All NBA ทีมหลายครั้ง สามารถชนะแชมป์ถึง 6 สมัยเลยทีเดียว โดยตำแหน่งหลักที่เล่นคือ small forward และ power forward ครับ นี่คือจุดเชื่อมโยงครับ แต่ลูกของเขานะครับ เล่น point guard และ shooting guard ครับ เพราะ Scottie Pippen นั้นสูง 203 เซนติเมตรครับ แต่ลูกของ Scottie Pippen Scottie Pippen Jr. สูง 191 เซนติเมตรครับ ณ ตอนนี้ Scottie Pippen Jr. มีการทำแต้มเฉลี่ย 18.1 แต้มต่อเกม 3.8 รีบาวด์และ 2.5 แอสซิสต์แล้วยังถูกจัดอันดับเป็น point guard มหาวิทยาลัยอันดับที่ 30 ของประเทศ ผมคิดว่าค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับลูกนัก NBA ที่น่าจะถูกกดดันอย่างมาก ปีแรกในมหาวิทยาลัยสามารถทำไป 12 แต้มต่อเกม 2.8 รีบาวด์และ 3.6 แอสซิสต์แต่ปีนี้ทำไป 18.1 แต้มต่อเกม 3.8 รีบาวด์และ 2.5 แอสซิสต์จากที่ผมดูสถิติบวกกับการที่ผมนั่งดูไฮไลท์มาเนี่ย ผมคิดว่าเขาเป็นคนที่ยิง 3 แต้มค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แต่ก็ยังต้องเพิ่มความแม่นยำอีกนิดนึงครับ ก็จะดีมาก แล้วการ steal บอลครับ การป้องกันเนี่ย ก็จะเป็นจุดเด่นของเขาด้วยนะครับ พร้อมด้วยการส่งบอลที่เก่งมาก เรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นคนคนหนึ่งที่ครบเครื่องสุดๆเลยครับ ทำได้ทุกอย่าง จากปีแรกมาปีนี้ก็พัฒนาความแม่นนะครับ ปีแรก field goal 39.3%ปีนี้ 42.8%ครับ โดยในการแข่ง NCAA ของเขาที่จบไปไม่นานมานี้เนี่ย เขาสามารถทำแต้ม 20.8 แต้มต่อเกม 2.9 รีบาวด์และ 4.8 แอสซิสต์เลยนะครับ ทีมเล่นไป 54 เกม เขาสามารถเป็นตัวจริงได้ 53 เกม เขาสามารถพัฒนาการยิงลูกโทษได้ดีมากครับ แล้วยังสามารถเรียกฟาวล์ได้เก่งด้วย จาก 40.9% มา 85% เลยนะครับ มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียครับ ข้อเสียของเขาในการแข่งขันนี้คือเกมป้องกันของเขาครับ เขาไม่สามารถป้องกันคนที่เร็วกว่าเขาได้ทำให้เขาไปฟาวล์ฝั่งตรงข้ามบ่อยครับ บวกกับอีกปัญหาหนึ่งที่ผมคิดว่าไม่น่าต้องห่วงมากครับ ก็คือเรื่อง IQ บาสของเขาครับ ยิ่งเขาเล่นบาสมากขึ้นเก็บเกี่ยวประสบการณ์ IQ ก็จะเพิ่มขึ้นเองครับ สรุปว่าเขาเป็น point guard ที่ทำแต้มเก่งครับ สามารถป้องกันได้ดีแต่ต้องพัฒนาอีกหน่อยนึง สามารถส่งบอลได้โอเคพอใช้ได้ Scottie Pippen Jr. เป็นผู้เล่นที่ครบเครื่องมากครับ หลายๆ ทีมน่าจะสนใจเขาในดราฟต์ปี 2022 แน่นอน ส่วนพวกเราในฐานะแฟนคลับก็ต้องรอติดตามไปครับ ว่าเขาจะไปอยู่ทีมไหนจะถูกดราฟต์เมื่อไหร่อันดับที่เท่าไหร่ ถ้าเล่นใน NBA จะเก่งไหม เราก็ต้องรอติดตามกันครับ ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่มาทุกสัปดาห์ แล้วยังทำให้ผมมีความสุขอีกด้วย แต่สำหรับวันนี้ YellowNba ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย